จะปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่อยู่บริเวณชายแดนประเทศเพื่อนบ้าน ข้อเสนอจากคุณรังสิมันต์โรมคือตัดไฟก่อนอย่างน้อยๆทำให้โครงสร้างพื้นฐานที่เข้าไปหนุนธุรกิจสีเทาเหล่านี้มันก็อาจจะลดลงแต่ในมุมคุณกัณวีร์คิดว่ามันก็ยังไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะ ถ้าจะทำต้องทำยังไงถ้าไปยุ่งเกี่ยวกับการเมืองพม่าเนี่ยมันจะแก้ที่ต้นตอยังไงครับ
คือตอนแรกกลับไปที่คุณโดมมันตัดสี่นี่ดีคือตัดทั้งหมดแต่เหมือนกับการบีบบีบสิวแต่ว่ารากมันยังอยู่เพราะฉะนั้นมันจะงอกต่อมาเรื่อยๆถ้าการจะทำให้ดีต้อง อาจจะเป็นการผ่าตัดเอารากสิวออกมา ในพื้นที่ในประเทศเมียนมาเนี่ยตอนนี้ที่มันเข้ามาเยอะๆเนี่ยแล้วมันผ่านประเทศไทยเพราะมีสองเรื่องต่อกันนะครับที่ผ่านประเทศไทยเพราะว่ามันมีกำลังพลสามารถผ่านประเทศไทยได้ประเทศไทยกลายเป็นประเทศทางผ่านซึ่งใช้กระบวนการนำพาและการค้ามนุษย์ที่หลอกลวงคนมากกว่ายี่สิบกว่าประเทศผ่านมาประเทศไทยแล้วไปเสริมกำลังพลพวกนี้ให้กับไอ้พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ตลอดเวลาโดยที่ไม่หยุดหย่อนเพราะฉะนั้นมีเหยื่อเข้าไปแล้วประมาณแสนกว่าคนเขามีกำลังพลแสนกว่าคนเนี่ยเทียบเท่ากับประมาณสักเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของทหารไทยนะครับเขามี หนึ่งแสนคนเข้าสา
ทุกชาติใช่ไหม
ทุกชาติครับทั้งชาติไทยคนไทยคนจีนหลายๆสัญชาติยี่สิบกว่าสัญชาติเป็นแสนแสนคนซึ่งสามารถคอโทรศัพท์ไปหาคอลเซ็นเตอร์หลอกลวงเงินคนได้ทั่วโลกไม่ใช่แค่ในภูมิภาคของเรานะไอ้พวกนี้มันหลอกลวงทั่วโลกเพราะฉะนั้นมันเห็นว่าไอ้พื้นที่ตรงนี้ยังเป็นมันประเทศเขาเป็น failed state เราต้องยอมรับและเป็น no man land เพราะฉะนั้นอยากจะทำอะไรก็ทำได้อำนาจรัฐต่างๆก็เข้าไม่ถึงพออำนาจรัฐต่างๆเข้าไม่ถึงแต่เงินเข้าถึงเพราะฉะนั้นพอเงินเข้าถึงเนี่ยมันจะเป็นการพูดเฉพาะ money talk ใช้เงินเป็นการพูดเจรจาต่างๆนานาคุณจะตัดไฟของเขาเดี๋ยวเขาก็จะดึงไฟจากที่อื่นมาจนได้เขามีเงินเป็นแสนๆล้านเป็นล้านล้านบาทณปัจจุบันนี้เพราะฉะนั้นเขาสั่งแล้วแถมเขายังเอาเงินมาฟอกขาวในประเทศไทยเปิดบริษัทถูกต้องตามกฎหมายเสียภาษีให้กับรัฐบาลไทยแล้วก็เอาเงินต่างๆเหล่านั้นกลับไปใช้กับของแก๊งคอลเซ็นเตอร์คาสิโนต่างๆเพราะฉะนั้นเงินมันหมุนเวียนมันไม่สามารถที่จะทำให้เงินมันยุติลงได้สิ่งเดียวที่จะทำได้คือถอนรากถอนโคนให้พื้นที่ตรงนั้นมันไม่เป็น failed state อีกต่อไปให้อำนาจรัฐสามารถเข้าไปถึงให้พี่น้องประชาชนรู้สึกว่าจะต้องปกป้องคุ้มครองตัวเขาเองก็คือให้การเมืองกลับคืนมาเป็นปกติสุขให้ได้โดยเร็วให้มีเสถียรภาพทางด้านการเมือง การเลือกตั้งต้องเกิดขึ้นประเทศพม่าต้องกลับคืนกลับมาเป็นประชาธิปไตยตามที่เขามีระบอบการปกครองการเมืองของเขาเพราะฉะนั้นหากเขาสามารถกลับมามีประชาธิปไตยได้แล้วอย่างครึ่งใบก็ยังดีหรือว่าค่อนใบก็จะสวยมากถ้าเขาสามารถมีประชาธิปไตยได้แล้วเนี่ยอำนาจรัฐเข้าไปถึงพื้นที่ตรงนี้เพราะฉะนั้นจะไม่มีการปฏิเสธครับว่าการตัดไฟเพราะมันจะเป็นการเขาเรียกเป็น จี ทู จี ละรัฐบาลไทยจะคุยกับรัฐบาลพม่าซึ่งเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนจริงๆถ้าเกิดเหตุเพศภัยที่เกิดขึ้นในพื้นที่ชเวโกโก เค เค พาร์คหรือผาลูต่างๆนานาหรือพญาตองซูเนี่ยรัฐบาลไทยสามารถบอกได้ว่ารัฐบาลพม่า คุณต้องดูแลจัดการในพื้นที่ตรงนี้ ถึงแม้ว่าคาสิโนคุณจะถูกต้องตามกฎหมาย แต่แก๊งคอลเซ็นเตอร์ไม่ถูกต้องคุณต้องปราบปรามอำนาจรัฐของพม่าสามารถเข้าถึงปราบปรามได้จริงๆรัฐบาลไทยสามารถตัดความสัมพันธ์ในเรื่องเกี่ยวกับการให้ไฟการให้น้ำการให้อินเทอร์เน็ตต่างๆนานาได้เพราะฉะนั้นมันจะทำให้ทุกอย่างเป็นทางการมากยิ่งขึ้น
ทุกวันนี้ทางทางพม่าเขาก็จะบอกว่า อำนาจรัฐเข้าไม่ถึงคนกลุ่มนี้
นี่ไงอันนี้แหละคือปัญหาต้นตอของมันพอจริงๆเข้าถึงไหมถ้าพูดตามตรงโดยไม่อ้อมค้อมทุกคนรู้ดีครับว่าเงินจีนสีดำสีเทาที่เข้าไปสู่กองกำลังชาติพันธุ์ชนกลุ่มน้อยเนี่ย ก็เข้าไปสู่มือพม่าเช่นเดียวกันมันก็ยังแบ่งส่วนแบ่งเปอร์เซ็นต์กันอยู่เราต้องยอมรับต้องพูดความจริงออกมาถ้าเราพูดความจริงมาเราจะรู้ว่าขนาดเขาสู้รบกันจะเป็นจะตายในพื้นที่ตรงเนี้ยเอากันให้ตายแต่พอถึงเวลาผลประโยชน์สีดำแบ่งกันได้มันก็แปลกเพราะฉะนั้นเนี่ยจำเป็นต้องให้ระบอบประชาธิปไตยของเขากลับคืนมาให้ระบบเขาเสถียรและเขาสามารถที่เข้าไปถึงตรงนั้นได้ ทหารพม่าที่บอกว่าเขาไม่สามารถเข้าถึงได้เนี่ยเพราะว่าอันนั้นมันเป็นเรื่องการทหารนะไม่ใช่เรื่องการเมืองการเมืองต้องให้ประชาชนกลับมานำถ้าเขาเป็นระบอบประชาธิปไตยถ้าการเมืองระบอบประชาธิปไตยประชาชนนำเนี่ยหมายถึงประชาชนคนพม่าเนี่ยเขานำเนี่ยเขาสามารถจะเข้าถึงได้ทหารคุณไม่ต้องเกี่ยวข้อง operation ทางทหารไว้ป้องกันประเทศอริราชศัตรูเท่านั้นคุณอย่าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องการเมือง
คุณกัณวีร์ด้วยความเคารพยิ่งฟังยิ่งรู้สึกว่ามันยิ่งไกลตัวประเทศไทย ที่จะไปแก้ไขอะไรสภาพการเมืองในพม่าได้
ครับครับ
มหาอำนาจจีนอเมริกายังแก้ไม่ได้เลยประเทศไทยจะเก่งกาจมาจากไหนที่จะทำให้ระบบการเมืองเขาเข้าสู่ประชาธิปไตยครึ่งใบก็ยังดี
ครับภูมิรัฐศาสตร์ของประเทศไทยความเป็นมาประวัติศาสตร์ของประเทศไทยเรามีชายแดนที่ติดกัน สองพันสี่ร้อยสิบหก กิโลเมตรเรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับกองกำลังชนกลุ่มน้อยทั้งประเทศต้องเรียนตรงครับคุณวราวิทย์ทั้งประเทศของกองกำลังชาติพันธุ์เนี่ยเขาอยู่ในประเทศไทยนะเขามีเบสในประเทศไทยตั้งแต่ฝั่งนู้นฝั่งที่ติดกับ เอ เอ อารากันอารามิอารากันอาร์มี่ของเขาทั้งหมดเนี่ยมาอยู่ในประเทศไทยขนาด เค ไอ เอ เนี่ยยังมีฐานอยู่ในประเทศไทยเลยมีออฟฟิศอยู่ในประเทศไทยเพราะฉะนั้นประเทศไทยจะเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ดีที่สุดในการพูดคุยเพื่อนำมาซึ่งการระบบการพูดคุยเจรจาสันติภาพในเมียนมา ไทยต้องเล่นบทบาทให้เป็นไทยตอนนี้เล่นบทบาทแต่เป็น track one คือคุยรัฐต่อรัฐเพราะฉะนั้นเวลาเกิดปัญหาเกิดขึ้นในเมียนมาไทยจะคุยแต่ทหารเมียนมาทั้งนั้นทหารพม่ามีอะไรก็คุยทหารพม่าทหารพม่าเขาก็เป็นคนยึดอำนาจมาในประเทศเขาอ่ะเราต้องสามารถเปลี่ยนแปลงให้ได้ณปัจจุบันนี้อาเซียนมีความพยายามในการจะเข้าไปแก้ไขปัญหาในการนำมาซึ่งการพูดคุยสันติภาพในเมียนมาแต่อาเซียนทำไม่ได้ครับกฎบัตรของอาเซียนคือ non-interference การไม่เข้าไปแทรกแซงแต่ประเทศไทยต้องมีจุดยืนทางการทูตใหม่เราต้องใช้จุดยืนทางการทูตแบบการแทรกแซงอย่างสร้างสรรค์ให้เกิดขึ้นที่เราทำมาแล้วในเขมรเราทำมาแล้วในกัมพูชาเขมรสี่ฝ่ายเราทำมาแล้วเปลี่ยนสนามรบให้เป็นสนามการค้า ศึกษาลองศึกษาประวัติศาสตร์ของประเทศไทยเราผู้บริหารของประเทศไทยทำอะไรกับประเทศเพื่อนบ้านแล้วทำให้เสถียรภาพมันเกิดขึ้นในภูมิอนุภูมิภาคตรงนี้กำไปพิจารณาในฝั่งเมียนมาให้ได้ว่าเราจะสามารถการใช้การแทรกแซงอย่างสร้างสรรค์ได้อย่างไรเพื่อให้เกิดสันติภาพไปเกิดขึ้นในเมียนมาแล้วสิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะมาลายหายไปตอนนี้เราวิ่งแต่ตามเราตามสถานการณ์เราตามเรื่องคาสิโนเราตามเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์เราตามเรื่องการค้ามนุษย์เราตามเรื่องขบวนการนำพาสุดท้ายไอ้ต้นตอนปัญหามันยังไม่ถูกแก้มันก็จะงอกเงยต่อไปเรื่อยๆผมเชื่อมั่น ว่าถ้าสถานการณ์ในเมียนมาการเมืองในเมียนมายังเป็นอย่างนี้อยู่ วิ่งตามไปเลยครับ